วิธีเช็คเน็ต ดีแทค เช็คดูว่าเราใช้แพ็กเกจเน็ตอะไร เน็ตหมดวันไหน เน็ตคงเหลือเท่าไหร่ มาดูขั้นตอนแบบง่ายๆ พร้อมกันได้เลยครับ เริ่มต้นให้กดเข้าไปที่ Play Store ในมือถือ ต่อไปกดช่องค้นหาตรงนี้ และพิมพ์ ดีแทค พิมพ์ตามนี้เข้าไปได้เลยครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ เสร็จแล้วเราจะเจอแอป ดีแทค ขึ้นอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ติดตั้งลงในมือถือนะครับ ก็ให้มากดติดตั้งปุ่มด้านหลังตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นเป็นเปิด ก็ให้เรากดเปิดได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้กดเข้าสู่ระบบ เสร็จแล้วให้ป้อนเบอร์มือถือ ดีแทค ของเพื่อนๆเข้าไปในช่องนี้ เมื่อป้อนเสร็จแล้วนะครับ ให้กดเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย หน้าต่อไปนะครับ ให้เราไปเอารหัส โอ ที พี ที่ ดีแทค ส่งมาให้เรานะครับ มาป้อนในช่องนี้ให้ถูกต้อง จนมาสู่หน้าต่อไปนะครับถ้าเรานะครับเข้ามาที่แอป ดีแทค ได้แล้ว ให้เรามาดูในส่วนของข้อมูลการใช้งาน ให้กดรายละเอียดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมันจะบอกนะครับว่าเบอร์มือถือ ดีแทค เบอร์นี้ ตอนนี้นะครับมีแพ็กเกจเสริมเน็ตของอะไรบ้าง มันก็จะบอกข้อมูลให้เราตรงนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับตัวอย่างผมมีแพ็กเกจเสริมอินเทอร์เน็ตเป็นอินเทอร์เน็ต ห้าสิบ เมกะไบต์ใช้ได้ สามสิบ วัน และแพ็กเกจนี้ใช้ได้ถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีในแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆนะครับก็ไปเช็คอินเทอร์เน็ตที่เพื่อนๆใช้อยู่ได้เลยนะครับและในหน้านี้นะครับเราก็สามารถเช็คได้นะครับว่าอินเทอร์เน็ตคงเหลือเท่าไหร่ มันจะบอกข้อมูลอยู่ตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าเรานะครับจะเลื่อนมาดูแถบตรงนี้ เพื่อเช็คว่าเน็ตของเราเหลือเท่าไหร่ ก็สามารถมาเช็คได้นะครับ ตรงนี้อาจจะดูง่ายกว่าเนาะ เพื่อนๆนะครับก็เข้ามาเช็คได้นะครับ โอเคครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการเช็คเน็ต ดีแทค ของตัวเองนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้ามาเช็คตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ